อ่า
เฮ้ยไปเอาคืนดิ
ก็
ฮัลโหลฮัลโหล
อารมณ์มาเฟน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไม่
มันเลยกระตุก
ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ปาจะเชื่อไปนี้หน่อย
โอ้แตก
อันนี้นะ
เออไอ้ฟอยก็ยังไม่ทันเห็นตัวก็ตายไปแล้ว
อะไรวะ
ระวังระวังคนแม่งสปอนนะ
สปอนบ๊อบ
ฮะ
แหวแพท
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแตก
ADS ดีนั้นกูยังไม่หย่อนกูครับ <laughs> มึงเข้าไปมันอยู่ซ้ายอ่ะ ADS อยู่ซ้าย
ซ้ายเหรอ
แต่ตอนนี้ ปึ้มปึ้มปึ้ม
กูโดนสวัสดิ์จากไหนวะ
เอ้าไม่ตายเหรอกล้อง
กล้องไหนวะ
ไม่ตายเหรอ ฟอยโยเชอร์ได้ป่าวะมัน
แตก
ว่าน่าจะมี ADS
ADS
เยอะจังวะ
เฮ้ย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 
อ่ะแตก
แตก เฮ้ยทำไมมันเข้าหัวตลอดเลยดอทอีเริ่ม
เฮ้ยเยี่ยม
ด้านซ้ายด้านซ้ายซ้ายไม่มีคน
ทำงานแล้วสินะ โอเค
ไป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 ย่อมาย่อนิดนึงเดี๋ยวจะสโมกให้
ย่อแล้วเอ้ยย่อเท่ากับตายแย่ละตายแน่ๆตายแน่ๆผมตายแน่
สโมกต้นนู้นให้ละสโมกไปแล้ว
ๆตายแตกแตกแตก
วิ่งนะเข้าไปนะ
แตกแตกแตกเพื่อนเราแตกโอเค
โอ้
ตรงไหนเอ่ย
ห้องกลาง
ในห้องใช่ปะ
กลางไอ้ไม่ไอ้ตรงนั้นแหละห้องนั้นแหละเมื่อกี้ฟอสโทษทีฟอสอยู่ห้องกลาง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 อยู่ยังห้องกลางไอ้ตรงกลางตรงไอ้ห้องเงินอ่ะห้องเงินอ่ะห้องเซฟอ่ะ
โอเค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 งั้นผมทำ
อยู่
ไอ้ฟอยระวังซ้าย
สิ่งนั้นได้เลย
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
มีคนวิ่ง
โดนแถบ
โอ้
จบเลยไม่เห็น
อะไรฟอยกูบอกหรอซ้าย
ซ้ายใช่กูว่าซ้ายแต่กูไม่บอกแถบไง
เอาปืนไปยิงบัฟไว บัฟไวแล้วใช้โต้ไป
ทำไมมึงอัจฉริยะจังวะ
<laughs>
เตรียมมาแล้ว
ยังไม่ได้เรนฟอร์สหนึ่งอันเลย
ทำไม ไฟฟ้ามันโยนระเบิดแล้วมันกลายเป็นเหลี่ยมๆได้วะเหี้ยสุดยอดมาก
อ่ะเปิดกว้างให้แล้ว
ผมไปอยู่ชั้นล่าง
ไปคุมข้างล่างไอ้ข้างล่างพอยต์เราให้หน่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมีตัวมายิงมิล่า
มาแล้ว เนี่ยถือว่าข้างล่างพลอยปะ ไม่
ใช่ใช่ถือว่าฮะตรงไหนวะตัวอะไรตัวอะไร
เดี๋ยวขอไปดูหน้าก่อนนะ อุ้ยอุ้ยโอเคไม่น่าดูหน้ามันเลย
ไอ้นี่น่าจะเธอไม้มั้งปืน
ใช่อันนี้เธอไหม
ใช่เหรอวะ
คนไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ตั้งแต่เล่นมาตัวนี้ไม่เคยยิงใครได้นะ ครั้งนี้อาจจะยิงได้ก็ได้
แต่ก็รอด
โป้งนับปาดตาย อ้าวออก
อ้าว
เกมเพื่อนเรา
ล้ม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  โอ้ยยิงไม่ตายอยู่หลังประตูอะบอยฆ่ามัน
ไม่เห็นแล้วไม่ทันละ มีอีกตัว
โอ้โห
ไปยิงตรงไหน
อ๋อยิงข้างล่างมันตายใจ
Is no longer in your possession.
ไม่ต้องตายนะ
Down to one friendly. The defuser is now secured.
เฮ้ย
แต่ละฟอส
ข้างบนวิ่งมา
15 seconds left.
สวยมากล้างแค้นแล้ว
นั่นไงข้างบนวิ่งมา
อ้อ
All friendlies have been eliminated.
โอ้โหสัตว์ยิงไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว พลังแฝง
ผมมันไม่ใช่ข้างบนนี่หว่ามันอยู่แถวนี้
นี่คือครั้งแรกเลยแหละที่ยิงด้วยอามารุได้
ไปถึง2คีนใช่ไหม
เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้3คีน
เป็น3เลยเหรออุ้ยยังเอา มันได้ข้างบนชั้นสองชั้นสอง
มาแล้วไอ้ข้างบน
สองชั้นสอง ถ้านี่ไวๆเข้าหอแดงเหมือนเดิมก็ได้มั้งไวๆเกิดหอแดงเข้าหอแดง
เออ
อ๋อ
ไปเป็น
แต่หอเดียวมีคนดักไงไอ้สัตว์รู้ด้วยว่า
เดี๋ยว
10 seconds to insertion.
ใคร
จะไปดูก่อนนะ
อาจจะเป็นวีจีหรือก็ได้นะไม่แต่วีจีหรืออาจจะดักห้องเล็ก
5 seconds to go.
ก่อนก็ได้มั้ง
ไม่วันเพิ่งวิ่งไปไอ้นั่นเมื่อกี้
โอ้โหเนี่ย นี่อ่ะ
A bomb must be located and defused.
อ๋อ
เอาตัวไปซ่อนก่อน
หอแดงอยู่ตรงข้างหน้าเรานี่นา เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราขึ้นไปชั้นบนสุดได้เราก็จะไม่โดนเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ใช่ป่ะ
ก็ถ้าเกิดมันปีนไปชั้นบนสุดก็โดนอยู่ดีอะ
เฮ้ยไม่มีหรอก ของแบบนั้นน่ะ
วันจะ
โอเคมันอยู่ชั้นบนสุดจริงๆด้วย
โอ้โห
<laughs> โอ้ว่าแล้ว ทำไมกันนะ
ไปถ้าเคลียร์ได้พยายามเคลียร์แล้วไปเจอกันตรงบันไดตรงกลางได้ปะ
อุ้ยเฮียอยู่นี่ไว้เอ้ยอยู่นี่
นั่นไงว่าแล้ว ไกลกัน
ทำไมเมื่อกี้ไม่เจอ ทำไมเมื่อกี้ไม่เจอ
ก็
เอาไว้แม่วิ่งตามอ่ะ
ไม่ได้วิ่งเพราะเมื่อกี้ว่ามีเสียงอยู่ ก็เลยจะไปทำลายกล้องวงจรปิดก่อน
จบแล้วไอ้แผนแตกอะไร ปลาหมึกอยู่แถวนั้นเอาไว้อยู่ห้องนั้นเอออยู่ห้องนี้
มีสายฟ้าทุกจุดเลยหรือไงวะ
อ๋อเห็นละเงาตรงนู้นใช่ป่ะ เห็นหางตาแวบ
เออ ใช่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 เออล้างเกนยาวเลยไว้ หมดแล้วตัวโลมเลย ผู้เล่น
ๆหมดโอ้โห <laughs> อย่าง มันโลมกี่ตัว
<laughs> ไม่หมด มีตัวอีกเฮียอะไรเนี่ยตัวลม
ตัวโลม
ตัวลมเต็มไปหมด
ขนาดบัณฑิตยังมาโลมอ่ะ เกิดมันอยู่ชั้น
You must recover the
อุ้ย
3กันเยอะแยะ
defuser.
ดูไม่ได้
เอ้ยชั้น3 เลยชั้น 2
One friendly operator remaining.
ตายแล้ว โจ
อ่า
ตาย
แม่งโดดลงมาพอดีเลยเหี้ย อ๋อสั่นให้แล้ว
ไป
ไม่รอจังหวะที่คือกูสั่นเสร็จแล้วก็
อ้าว
จ้ามีระเบิดปะ
โล่งเฮ้ยนักบาส
จ้ามีระเบิดปะ
ไม่
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
นักปลาดนักปลาด
ตายยังอ่ะ
ไม่ตายไม่ตายยิงไม่ได้ รอเพื่อนมาเติมอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไป อย่างน้อยถ้า เกิดโดนปาด เราก็จะ
โอ้ยเกือบ
ไม่ได้
อุ้ยดีนะวิ่งทัน
อยู่เพียงคนเดียว
เดี๋ยวโดนไหมเดี๋ยวโดนไปนำให้ อู้มีมิวว่ะ ตรงนั้นมีตัวหนึ่ง มันปิง ไว้จะทางไหนเดี๋ยวโดนนำให้โดนนำให้
ตรงนี้ก็ได้
โอ้
ไม่นะเพื่อนเราแตก
ตอนนี้ไม่มี
ทำไมเพื่อนเราแตก
ชีวิตดีแต่กู ไงดีวะเนี่ยแม่ง เออตัวเปิดแฮชแตกเลยไอ้เหี้ย
แตกได้ไงทำไมโดนลูกซองทำไมตาย ไม่เข้าใจเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยซานตาคลอสดักไอ้สัตว์
อุ้ยกดติดนิ้วว่ะช่วยไม่ได้แล้ว
โอเค
เฮ้ย
ตายเฮ้ยทำไมวันนี้มันโดนหัวเอาหัวเอา
เฮ้ยมันวิ่งไวยังวะ
ยังเหลือนักปราชญ์อะ
เออรู้จะล้างแค้นให้กูเกิน
กูอยากรู้ว่าในนั้นมีคนหรือเปล่าแต่กูไม่มีโดรน
หุ้ย โอ้โห
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วมันลูกซอง เฮ้ยทำไมเพื่อนแตก โอ้โห
โอ้ยสองตัว
โอ้โหสองตัว
Op 4 last
นัก ปราชญ์
โอ้
กับนักหมอ
Friendlies have been eliminated.
ยิงหมอได้แต่ยิงนักปราชญ์ไม่ได้ว่ะ
มันยิงแม่น
ปืนนักปราชญ์แม่งแรงเกินอ่ะ
กี้มันโผล่
แต่ที่มุมมันไม่น่าจะยิงได้
แต่มันก็หันกลับมายิงได้ เล่นเล่นเหมือนเดิมเนี่ยเล่นฟอส แล้วก็ไป โลมแล้วก็ฝากฟอสดูแลพอยต์ฟอสแท็บมันนะ
ใช่ก็อย่างเรากับ
เดี๋ยวไปเล่นฟอสข้างบนให้เลย
Has located a bomb.
ไปแล้วครับ
You are being hunted down.
โอ้ยสวยแล้ว
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
โดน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 แท็กโดนแท็ก
อ่าตาย
มัน มีตัวแท็กเฉยเลย
จะเข้าล่ะ
แท็กทิ้งรู้ตำแหน่งเลยสัตว์ซ่อนตั้งนาน ไม่เอาแล้วไม่ขึ้นข้างบนแล้ว เอ้ย ขึ้นเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนตัวไงล่ะ
เออการแท็กได้นี่หว่าตัวนี้
อ๋อโดนยึดจาก
ตัวแท็ก กองกวกเอากองกวกจ้ากองกวก
สวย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 แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เออ
แต่กล้องเพื่อนอยู่ไหนวะ
ก็กด5ดิ โอ้จุดตรงนี้ไอ้นี่ให้ไม่ได้ว่ะยิงให้ไม่ได้
ในห้องไม่มีใช่ไหมในห้องไม่มี
แล้วไม่มีละในห้องละ นั่งมีอยู่ข้างบน
โอ้ยสวยโลแฟต
กูไม่น่าทุบเองไงไอ้เสียแต้มไปสัตว์
อุ้ยโทษ โทษโทษ
เออวะถ้าจะให้กูลื้อเมื่อกี้ก็ไม่ต้องละ
โทษที โอ้โห no ผมอุตส่าห์ ทำตัวฟิว ไปแล้ว แต่มันแค่ล้ม มันอยู่ตรงนั้น3ตัวเลย ตรงหัวกะโหลกผมนั่นแหละ ไม้มันเยอะเกินไป เฮ้ย นายแก้แค้นให้ฉัน
อะไร
เราเล่นเกมหลบลูกระเบิดกันจ้ะ บัคบี เจ็บ
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
ไม่ยากหรอก
คุยยังไงจ้าดูรูเดิมไว้ดูเดิมไว้
เฮ้ย จ้านายแก้แค้นให้ฉันอีกครั้งหนึ่ง
15 seconds left. Time expires in 10 seconds. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ทำไมนะ ทำไมตานี้เป็นมีมคนเดียวเลยนะ
ไม่เป็นบีไม่เลย
ไม่ได้อะ พอยิงล้มมาหนึ่งมันก็เติมมาอีกสองอ่ะ
มันก็วางระเบิดไปเลยพอยิงหลบปุ๊บมันก็ขว้างระเบิดไปเลยขว้างระเบิดไปแล้วตุ้มรู้สึกเอาเมลูซี่มาไม่ค่อยได้ไม่จำเป็นเลย
เออนะ ระเบิด
เอาเนตไปก็แบบกูที่วันนั้นเล่นน่ะกูเล่นกูไม่ได้ปาดเลยกูเอาระเบิดมามันก็คิวอย่างเดียวเลยไอ้ที่วันนั้นเราเกือบแพ้ในด่านเครื่องบินอ่ะ
โอ้ เฮ้ยแต่ตรงนี้จ้าเฝ้าแล้วงั้นขึ้นข้างบนแล้วกัน
Op 4 has located a bomb.
ผิด
Be ready for hostile action.
หาย เจ็บไม่ได้
เฮ้ยไหนบอกไวไม่ขึ้นชั่วโมงไง
เฮ้ยมันอดใจไม่ได้อะ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
รู้สึกว่าแหวแตกกันทุกเวลา
เอ้ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมือถือพวกมึง drop แล้วก็ตัวมือถือตายแล้ว
ไม่เพราะผมโดนแท็กอยู่ตลอด กลัว
เราจะมีเว้ยไม่ต้องห่วงละ
ไว้ก็ลบรอยเท้าดิ
ไม่มันแท็กจากไอ้นั่นน่ะ
ถอดถอดถอด ถอดรองเท้าอะ
มันแท็กจากกล้องของพวกเราเอง แตก
ไอ้คิดยังไงคิดยังไงกับ
สักถามสักถามอ้ออ้ออ้อ
บอสซี่เพิ่งตะโกนว่ากูแฮกตัวแต่เราไม่ได้คิด
สักถามแล้ว สักถาม ปาระเบิดตู้มไปแตกโอ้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 เยอะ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 มากเยอะมากเยอะมาก
เหี้ยโอ้ยไม่น่าเลย
แตกไปซะ ตู้มแตกแตก แตกเฮ้ยแผนเกอร์ใช้ได้ผลจริงเลย
One Op 4 remaining.
ระเบิดนะ
Defuser drop ด้วยสามตัวมารัวๆเลย
ก็
แอดใกล้ตายแล้วใกล้ตายใกล้แตกเลือดร้อยเลือดน้อยมาก
ผมก็ใกล้เหมือนกัน
ไว้มันน้อยไว้
เฮ้ยไม่เป็นไรคุณหมอมาแล้ว
ยิงนัดเดียวมันเกิดใหม่เลยไว้
9 มม.สินะ
เออ defuse อยู่ไหน defuse ไป
นี่ อยู่ข้างหน้ายังเห็นอยู่ เฮ้ยแต่มันระเบิดอ่ะมันระเบิด
Be advised, Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยไม่ ได้ ไม่ได้ไล่ล่าจิตวิญญาณนักรบแล้วก็เล่นเป็นมีมตายไป
เอาอยู่นอก
You have entered an enemy-controlled area.
ไม่
Leave now. You have been spotted by hostiles.
ไม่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 เป็นมีมไม่เป็นมีม
Fall back.
เสียงมันอยู่ข้างบนนะเกิด
ป่ากูรู้กูปิดไม้ เพื่อความปลอดภัย
อ้
อ่า
ล้างแค้นไอ้
าว
Mission successful.
สัตว์
ระเบิดล้างแค้น
<laughs> ไอ้ผลสุดท้ายมันฆ่ากูมันก็โดนกูฆ่าอยู่ดีแม่
จ้าเป็นที่ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่หรือไวๆนี่หว่าไป
ใช่ไว้ไปที่หนึ่งเอ้ยแต่เรามาคู่กันเนี่ยไว้
เอา
ว่า
เอา
เอา
แล้วเราเล่นคู่กันอะคะแนนเราเท่ากันเสมอถึงแม้ว่า assist จะไม่เท่าเลย แต่รอบที่เป็น0-0อ่ะมันไม่สวย
ไอเราจะเป็นศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์เหมือนกันหมดเลยนะ
เออ
เนี่ย
0-0 ไปไม่
พลังของ Ultra Instinct ไงล่ะ
เออวันตาย
ที่ไวๆรอดเพราะไวหลบกระสุนใช่ไหม
เออ หลบทั้งหมดเลย ไม่ต้องโยกไม่ต้องคิดแม้แต่จะโยกด้วยซ้ำตัวละครนั้นโยกให้เองอะ
แบบกูพอแล้ว ชนะฝันดีแล้ว